20 กระสอบ เมื่อวานนี้ก็ไอ้เอกับแม็กนางนำปันเงินล้าน ส่วนเอาหมู่เอาพวกลูกหลาน ได้ปูนมาซอย 66 กระสอบ ตกข้าวแลงมากต่อต้นเอาทรายมาส่งนะ วัสดุที่มองเห็นก็สิได้ซื้อก็สิมีเล็กๆน้อยๆตอนนี้ทุกอย่างก็คือสิเพราะว่ากระเบื้องที่สั่งเขานั่นก็จ่ายเงินไปแล้วเรียบร้อยแล้ว รอแต่เอาวัสดุ เวลาเขาของเขาเข้ามาโกดังเขา ลูกหลานผู้มีใจใส่ศรัทธาก็ซอยกันผู้ละ5ละ10ในยอดค่าสร้างที่มันยังขาดเหลืออยู่ 40,000 บาท <coughs> กระจายเขาเบิกไปแล้วล่ะส่วนหนึ่ง ส่วนที่เหลืออยู่ 40,000 บาทนี่ก็คือคุยกันว่าจบงานเสร็จงาน ส่งงานกันเรียบร้อยตรวจความเรียบร้อย เซ็นรับงานจังสิได้จ่ายเงินกัน ตกลงกัน ไปเห็นเขาเฮ็ดก็ถือว่าในอาคารในวัดเฮานี่บ่ทันเคยมีพื้นแกรนิตจักเทื่อหรอก แต่ก่อนใจเฮานั้นก็บ่เคยอยากได้พื้นแกรนิต มีแต่กระเบื้องแกรนิโตมาปูหม้องหั้นหม้องนี้ว่ามันงามเฮ็ดง่ายสร้างหินแกรนิตก็หายาก ครูบาอาจารย์เพิ่นก็บอกโอ้เสียสิเอากระเบื้องแกรนิโตใส่เด้อมันได้เฮ็ดมาดีแล้วเอาแกรนิตมาใส่เพิ่นว่าพอเพิ่นบอกเพิ่นเว้าจั่งซั้นเนี่ยก็มีเจ้าภาพศรัทธาเป็นเจ้าภาพหินให้มีเจ้าภาพค่าแรงสร้างให้เกือบพอพุ่นล่ะคันถ้าเราบริหารงานบ่ผิดพลาดคือบ่วัสดุว่าแต่มันสิพอมันก็กลับได้ซื้อ <laughs> แต่ สร้างวัดมา23 24ปีสิเข้า ครบ23ปีเต็มบางวันที่22พฤษภาผ่านมา ครบ23ปี24ปีย่าง เจ้าของก็พรรษา28ผ่าน สู้ไปบ่ได้ย้ายไปไสแล้วอยู่นี่20กว่าปีแล้วอยู่จนลูกหลานเห็นมันแต่อยู่ในท้อง จนว่ามัน ใหญ่มา มีครอบมีครัวมีลูกมีหลาน ผู้ลางคนก็มีไผมีเขยแล้วเด้ <laughs> อย่างนั้น ลูกบักลัก อีการบ่ชื่อมัน น้อยๆเที่ยวมาวัด อีตออีแตน รุ่นนั้น เก็บดอกโมกใหญ่นำกันแท้ มาไหว้พระ ลูกหลานหมู่นั้นก็มีครอบมีครัว มีลูกมีเต้าไปเบิดล่ะ เจ้าของก็โอ้ยสังขารก็โรยราไปเรื่อยอยู่กับลูกกับหลานกับพี่กับน้องภาวนาไปบอกสอนกันไป บ่ได้หวังเอา ยศเอาอย่างเอาหยังดอกอยู่ไปถ้าผู้ใดมาสัมผัสกับเฮาเบิ่งสิรู้จักว่าเฮาอยู่ แต่ว่าสิ่งที่ตั้งใจบอกสอนญาติโยมก็คืออยากให้เป็นคนมีสติปัญญา สมกับ เฮาเกิดทันพระพุทธศาสนา บ่อยากให้ไปงมงาย ไหว้ ขอนไม้ไหว้ผีไหว้สางบ่อยากเฮ็ดจั่งซั้นน่ะนะ อยากให้เฮาเชื่อมั่นในการกระทำของเฮา เชื่อนำคำสอนในทางพระพุทธศาสนา ว่าทำดีได้ดีนะตัวเองทำดีเฮาก็ได้ผลดีกับเฮานะ บ่มีผู้ใดสิมาทำ แทนเฮาได้บ่มีผู้ใดสิมาทำความดีให้เฮาได้ ความชั่วความขี้ร้ายผู้ใดสิมาโยนมาถิ่มใส่เฮาก็บ่ได้ ผู้ใดทำชั่วก็ได้ชั่วผู้ใดทำดีก็ได้ดี เชื่อมั่นในการกระทำเจ้าของ ผู้เฒ่าผู้แก่ เคยทำพาเฮ็ดพาทำมาอันใดมันเป็นประโยชน์อันใดมันเป็นคุณก็รักษาจรรโลงรักษาไว้ อันใดที่มันบ่เป็นประโยชน์บ่มีสาระก็ปล่อยทิ้งไปหาสิ่งใหม่ขึ้นมาทดแทนมัน บ่แม่นโอ้ยบ่มีแนวถิ่มบ่มีแนวปะ โลกก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปอุปกรณ์การใช้สอยความเว้าความจาเสื้อผ้าอาภรณ์การแต่งเนื้อแต่งตัวก็เปลี่ยนไปเบิดทุกมื้อนี้ ความเชื่อของหมู่เฮาก็ให้มันพัฒนาขึ้นมานะ เชื่อในเรื่องมีเหตุมีผล แม้แต่ผู้บวชเป็นพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าในวัดโกนหัวห่มเหลือง เพิ่นก็ยังว่าให้คิดพิจารณาเบิ่งซะก่อนเด้ ได้ยินได้บอกได้สอน เพิ่นบอกเพิ่นสอนมันมีเหตุมีผลพอเชื่อได้บ่เป็นประโยชน์บ่ เห็นบ่สอนกันบอกลูกบอกหลาน อย่าเป็นคนนอน อย่านอนตื่น อย่ามีเงินน้อย อย่านอนตื่นสาย อย่าเป็นคนคอยงาน ให้เป็นคนรู้จักอดทน มีความขยันขันแข็ง หาเงินได้ก็อดออม รู้จักใช้จ่ายให้มันเป็นประโยชน์นะ ให้พิจารณาจั่งซั้นนะ บ่แม่นสิมีแต่อยากมีเงินมีทอง การงานบ่ทำ สิมีเงินมีทอง ความขยันบ่มี มีแต่ความขี้เกียจ อาการของคนขี้เกียจนี่เพิ่นว่าเป็นคนผัดวันประกันพรุ่ง ไปทำงานไหมน่ะ ยังเช้าอยู่เลย เอานอนอีกสักหน่อยก่อนน่ะนะ พอสายมาเพิ่นว่า โอ้ย วันนี้สายแล้ว แดดร้อน ยังไม่ไปหรอกนะ นี่ โอ้ย วันนี้เหนื่อยมาก ไว้พรุ่งนี้ก่อนเนี่ยนะ เป็นคนผัดนั่นผัดนี่ ผัดไปเรื่อยเปื่อยไป พระพุทธเจ้าเพิ่นก็บ่ได้ยกย่องพวกหาเงินได้หลายหรอก เพิ่นก็บ่ได้ยกย่องพวกหาเงินบ่ได้ หาเงินได้น้อยหรอก หาได้จั่งใด เพิ่นก็บ่ได้ยกย่อง เพิ่นมายกย่องว่าคนใช้จ่ายเป็นประโยชน์ในการใช้จ่ายเงินทอง เลี้ยงอาชีพ เลี้ยงเจ้าของให้มันได้ พัฒนาเจ้าของให้มันได้ เป็นคนใช้จ่ายเงิน 5 เงิน 10 ใช้จ่ายไปก็ให้ได้ประโยชน์ บ่แม่นมีเงินมาแล้ว โอ้ย เงินหายมลายสิ้นไป เงินทองนี่มันบ่แม่นว่ามันฮักเฮาเด้ เฮาได้ฮักมัน ฮักมัน อยากได้มัน แสวงหาบ่มีมื้อหยุดมื้อหย่อนแล้ว หาเงิน ถ้าเฮาบ่หา บ่ฮักมัน มันสิไปหามัน หามาบาดมันก็บ่ได้หวงอยากอยู่นำเฮาดอก เฮาก็ต้องหวงต้องรักษามันไว้เด้ พุทธเจ้าเพิ่นสอนเรื่องอรักขสัมปทา <laughs> การดูแลสิ่งของดูแลสมบัติโน่นนี่ โอ้ อาตมามาพิจารณาเบิ่ง มันมีผู้ใดที่สอนละเอียดละออส่ำพุทธศาสนาส่ำพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สอนเวไนยสัตว์ทั้งหลาย สอนก็บ่ได้หวังผลประโยชน์จากเฮาอีหยังจัก บ่คือสมัยคุมื้อนี้เด้ ไปปฏิบัติธรรมก็ไปลงทะเบียน ค่าสมัครลงทะเบียนเป็นร้อยก็มี <laughs> พระพุทธเจ้าเพิ่นเสด็จไปสอนหม่องหั้นหม่องนี้ อรหันตสาวก ไปสอนญาติสอนโยม ในประวัติก็บ่เคยว่าเพิ่นพาลงทะเบียน สมัคร มีค่าสมัครนั่นสมัครนี่เด้ เฮาคือกันนั่นน่ะ อย่างวัดวาอารามเฮาคือกันนั่นน่ะ เฮามาอยู่นำวัดบ้านนอกชนบทอยู่นำกันเด้ แล้วแต่จิตใจใสศรัทธาโลด ที่สร้างสิแปลงขึ้นมา คือเฮาซอยกันสร้างขึ้นมานี่ล่ะ มีงบไสมาซอยเฮา ก็อาศัยศรัทธาลูกหลาน ญาติพี่น้อง ญาติธรรมทั้งหลายนั่นล่ะ เห็นความสำคัญ เมื่อมีญาติโยมมา มีที่นั่งที่เซา ที่กินข้าวกินน้ำ ก็พากันออกเงินห้าเงินสิบ ร่วมเป็นทุนกันมา สร้างนั่นสร้างนี่ขึ้นมา มีหม่องขับถ่าย มีห้องน้ำห้องสุขา ปีละเทื่อสองเทื่อ เฮามีการมีงานขึ้นมาก็ได้อาศัย เมื่อให้ทานกับผู้กำลังประพฤติปฏิบัติเพื่อลดละกิเลสอยู่ เพิ่นก็บอกสอนแต่เรื่องคุณงามความดี บ่ได้สอนให้เฮาไปทั่วทีปใด มีอยู่บ่หลวงพ่อไพสอนให้เจ้า พาหมู่เจ้าไปกราบหม่องหั้น พาหมู่เจ้าไปกราบต้นตะเคียน กราบเรือพันปีโบราณ มีอยู่บ่ เว้าสอนแต่เรื่องศีลเรื่องธรรมนี่แหละ บอกกล่าวเฮา ให้เฮาเห็น ให้เฮารู้จัก เฮามาเห็นสิ่งที่เฮาสร้างแปลงขึ้นมา เงินห้าเงินสิบเฮา หาเงินมาได้ ดูแลญาติพี่น้อง เลี้ยงชีพเจ้าของ นั่นนะ หาอยู่หากินนี่ส่ำถิ่มลงเหวพุ้นแหล้ว ถมบ่มีเต็มแหล้ว กินเท่าใดก็บ่พอแหล้ว ท้องน้อยๆ จวอปากน้อยๆ นี่กินอยู่บ่เซา <laughs> คันถ้าบ่มีครูบาอาจารย์มาบอกมาสอน เฮาสิรู้จักบ่ดอกว่าฆ่ากบฆ่าเขียดมันเป็นบาปเป็นอกุศล บ่ฮู้เด้ ก็ว่าแต่เขาเกิดมาเป็นอาหารเฮา เฮามีครูมีอาจารย์คอยชี้แนะ บ่มีผู้ใดสอนผู้ใดบอกเฮาก็ว่าแต่เขาเกิดมาเป็นอาหารคน บ่บาปหรอกฆ่าปลา ก็เกิดมาเป็นอาหารเฮา โอ้ย มันผู้ใดนี่มาเกิดมาเป็นอาหารกัน เนาะ ผู้ใดก็ฮักชีวิตผู้ใดมัน คันนั้น ไปแหย่ไข่มดแดง โอ้ย จั่งมันกัดเจ็บ มดแดงกัดเพิ่น เพิ่นแหย่ไปม้างเรือนเขาบ่รู้จัก โคตรพ่อโคตรแม่มึงอย่ามึงกัดเจ็บ มึงอย่าไปตาซัง ปลายไม้ไผ่แหย่โยเขาห่างเขา <laughs> แบกกระตาฟัดหน้าฟัดหลังอยู่พุ้น เรือนเขาเด้น่ะ ฮังมดแดง เขาเอิ้นฮังมดแดง บ้านเขา เรือนเขา ที่อยู่ที่อาศัยเขาเด้น่ะ เขามีลูก มีพี่มีน้อง มีสามี มีภรรยาอยู่หั่น แต่ว่าเฮาเพิ่นเห็นบ่ในพุทธเจ้า โอปปาติกะ โปรดอุบัติขึ้นจากไข่ <laughs> เกิดขึ้นจากไข่ มีคนไปทำลายของเขาเนี่ย โอ้ย เขาก็เกลียด เขาก็โกรธ เขาก็โมโหโทโส แต่ว่าเขาแสดงอาการได้ส่ำนั้น หมู่เฮาล่ะบ่เห็นความผิดน่ะ เขามากัดน่ะ ด่าป้อยเขาว่าเขากัดเจ็บจั่งซั้นจั่งซี้ บ่โทษเจ้าของ นิสัยคนมันเป็นจั่งซั้นแหละ ผิดคนอื่นบางบางเท่าเส้นขนยังเที่ยวงมจ้องดูติเขา ผิดของตนแม้นหนักหากพูดเบาขนตาเราอยู่ใกล้ตาหาเห็นไม่นะ <laughs> สิว่าจั่งใด ผู้ลางคนเขาก็บ่รู้จัก แต่ว่าในพุทธศาสนาเพิ่นให้โทษเจ้าของ มันจบเว้ย โทษเจ้าของ มีหยังมาก็ให้โทษเจ้าของ หยุดอยู่นำเจ้าของ ขี้ฮ้ายดีก็หยุดอยู่นี่ละ พิจารณาเบิ่งมันอยู่นี่ละ บ่ให้มันทะลุไปหม้องอื่นนะ จั่งว่าคำบอกคำสอนเฮาสมัยก่อน ไปเอาศพแม่มาจากบ้านนอนโหนนมาเผาอยู่วัดนี่ล่ะ โอ้ย จะเป็นพี่น้องกวน แล้วบ่มาถามเฮา เฮาบวชมามีครูมีอาจารย์ 10 กว่าพรรษา แม่เฮาตาย เฮ็ดจั่งใดน้อ ครูบาสิพาเฮ็ดจั่งใดน้อ ก็บ่ถาม ไปว่าเฮาเก่งเฮากล้า บ่ปรึกษาลุง บ่ปรึกษาป้า คือเก่งแท้ เพิ่นว่า โอ้ย บ่ปรึกษาเจ้าแล้ว เจ้าบ่มีศีลห้าก็บ่มี ว่าซั่นดอก <laughs> เจ้าสิพากันกินเหล้า ซอยเนื้อซอยยางอยู่นี่ติ ว่าซั่นดอก ห่วย เพิ่นว่า เอาจั่งซั้น เอาจั่งซั้นแหล้ว เมื่อมันเว้ากันดีบ่ได้ ก็เว้าให้เขาซังเฮานะ เขาจั่งสิหนีนั่นนะ เจ้าสิมายากหยังนำแม่ข้อยตาย แม่เจ้าตายก็ยังบ่ไปยากนำเจ้า ว่าซั่นดอก <laughs> เว้าถ้าแม่นทำศึกสงครามก็ถิ่มระเบิดลูกเดียวเกลี้ยงเมืองเลยนะ ก็เว้าคิดนั่นน่ะก็บ่ได้ไปสั่งไปกวดแต่เว้าเพื่อตัดปัญหาทุกอย่างไปให้มันจบไปน่ะนะบ่ได้ยืดเยื้อนะ เพราะว่าเฮามั่นใจว่าการกระทำของเฮา สิเฮ็ดให้แม่บัดสุดท้ายคืนสรีระซากศพ ทำความสะอาดแยกธาตุแยกขันธ์เพิ่นได้ว่า สิสะอาดสะอ้านบ่มีแนวผิดศีลมาเจือมาปน ประโยชน์บุคคลอื่น ในวาระสุดท้ายของการคืนสรีระธรรมชาติมวลนี้ประโยชน์คนอื่นก็ญาติธรรมญาติพี่น้อง ผู้มีจิตศรัทธาในพุทธศาสนาก็สิได้ฟังเทศน์ฟังธรรม ครูอาจารย์ก็สิได้มา ฟังเทศน์ฟังธรรม แต่ว่าตัวนี้ก็ออกยากคือได้บ้านเฮาเมืองเฮาเนี่ยโอ้ยอยากเอาไปเฮือน โอ้ระดับใหญ่ๆรวยร้อยล้านพันล้านมียศถาบรรดาศักดิ์ขับบ้านขับเมือง แม่เขาตายญาติเขาตายเขาเอาไปจองศาลาไว้หมด ผู้มีทุนหลายๆก็จองศาลาวัด ดังๆวัดเจริญเจริญ พระอารามหลวงพุ่นเด้อ จองศาลานั่นจองศาลานี่ไว้สวดจักมื้อจัดประดับประดา ประเพณีนำบ้านเฮาเพิ่นคือแต่ว่าเพิ่นอยากอยู่เรือน โอ้ยเนาะจักสิว่าจั่งใด ก่อนบ่ทันตายเพิ่นสั่งไว้ เพิ่นก็มีความคิดคือกันกับเฮานี่ล่ะ มันพวกตายโหงกันบ่ให้เขามาเรือนบาดนี้ <laughs> แต่มาก็คิดเบิ่งอยู่เด้ว่ามันคิดจั่งใดมันซุ่มตายโหงโอ้ยอยากให้เขามาบ้านก็บ่ได้เข้ามาบ้านมันคะลำเพิ่นว่า มันบ่ถูกพูดแก่ก็ไปศาลาวัดพุ่นบาด จะคิดไปจั่งใดความคิดม่วนมื้อนี้เฮาก็ควรสิคิดใหม่อยู่เด้ยุคสมัยมัน ติดส่ำใดคือบอกให้ฟังนั่นติล่ะ มันตายเอาไปเผาปราสาทตะกี้ก็เสี่ยงทายด้วยไข่ โยนไข่ไปแตกหม้องใดก็เผาหม้องหั้น บ้านเมืองมันเจริญขึ้นมีเมรุเผาศพ เอาศพไปฮอดก็ยังไปโยนไข่เข้าในเตาเผาศพอีกอยู่ <laughs> โอ้ยมันก็บ่รอดทั้งหลังออกไปแตกอยู่ทางนอกแน่นอนมันสิเผาทางนอกบ่มาคิดเบิ่งกันนะ โอ้มันขึ้นยากแต่ได้ของม่วนนี่นะ พระเจ้าพระสงฆ์ก็บ่มีบทบาทว่าสิบอกสิสอน พี่สอนน้องสอนญาติสอนโยมได้ จักสิว่าจั่งใด เฮาบ่ได้หวังอิหยังนำพี่นำน้องนำญาตินำโยมถือ อุดมคติ นโยบายของพ่อแม่ครูอาจารย์สอนบอกเอาความถูกต้องมาให้ คือเฮานี่แหละ คันพ่อแม่ตายเพิ่นว่า ไปฮอดเพิ่นแต่งพาข้าวให้แม่กินแล้วบ่มึงแต่งพาข้าวให้เพิ่นกินแล้วบ่เพิ่นว่า เอาข้าวคั่วมาฮ้อนม่วนได้แล้วใส่พาข้าว ปิ้งตับตอนหนึ่งซะ ถ้วยแก้วน้อยถ้วยหนึ่งสา น้ำแก้วหนึ่งสา ต้มเครื่องในถ้วยหนึ่งสา พระเข้าไป มันพระสวดแล้วอันนี้แล้ว พระเข้าไปในบ้านแล้วโอ้ย แม่แม่แม่เคาะโลงปอกๆมารับศีลเด้อพระมาเอาศีลแล้ว ตั้งแต่เราบ่ทันตายเราก็บ่มักพระไว้แฮง <laughs> ไปเคาะปอกๆมารับศีล ฟังเด้อแม่พระเพิ่นสวดแล้ว เฮามีความคิดไปจังซั่นนะ ไม่ผู้ใดบอกผู้ใดสอนเฮา โอ้ย ผู้ใดสิไปสิให้ศีลคนตาย แต่คนเป็นให้มันยังบ่เอา ได้จักข้อละ อีไผมึงศีลห้า <laughs> โอ้ย กว่าแต่เป็นคนบ่ทันเป็นคนเดี๋ยวนี้ก็ซั่น <laughs> เอามาได้จักข้อได้แม่เว้ย ขี้ร้ายก็สุราเมรยะก็ให้มันได้แน่แม่ เป็นผู้หญิงผู้หญาจะไปกินไป ยายมองมานี่ก็กิ๊บเบื่อของเขาอีกแล้ว <laughs> ที่ว่าจังได๋ โอ้ย ข้อยบ่เอาแล้วว่าซั่น ศีลห้าข้อยไปวัดอยู่เรื่อย ข้อยตั้งใจคือหยังเนี่ยว่าซั่น ลดละบ่ทันได้ เฮาสิไปซื้อกินซื้ออยากคู่ค่ำคู่คาบมันก็ลำบากเงินทองหายาก วันพระลดซะ บ่ฆ่าบ่กินหยังละ ได้วันพระ รู้จักวันพระ บ่เฮ็ดหยังมันละ เฮ็ดแนวมันบ่มีชีวิตพุ่นละ เฮ็ดไป แนวได้มีชีวิตเคยอยากได้อยากหยังย่างไปพ้อปลาตัวบักใหญ่ บืนข้ามทางก็จับมันโยนลงสาคือเก่า ถ้ามึงบ่เจอกูวันพระนี่มึงเรียบร้อยว่าซั่นบอก <laughs> ไปจังซั่นคอยพัฒนาคอยอันนี้ไปตัว คอยทำไป บ่แม่นว่ายามตายสิไปรับศีล เพิ่นให้คนตายนี่ล่ะ ให้คนเป็นนี่ล่ะมีศีล ให้คนเป็นนี่ล่ะเบิ่ง บ่แม่นว่าเอาคนตายตั้งแต่เราโซอยู่ยังกินหยังบ่ได้เว้ย แม่นบ่ล่ะ มันตายแล้วสิได้แต่งพระข้าวให้ไปกันกินอีก ตั้งแต่โซอยู่ โอ้ย อย่ามาใกล้กูได้กูคิว <laughs> เจ็บป่วยมา นี่ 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 ปิ้งตับเพิ่นได้ไหม ปิ้งตับกูก็บ่อ่อนซ้อนคิวคิว <laughs> มันยามพ่อแม่มีแฮงแข็งแรงดีอยู่บ่ไปใกล้จักเทื่อย่างกายเฮียนก็บ่โลหน้าก็ไปถาม โอ้ย จักสิว่าจั่งใด อุ้มเลี้ยงมาสู้มา นี่ล่ะ ความหลงความบ่เข้าใจ บ่มีผู้บอกผู้สอนผู้กล่าวเฮาม่วนมื้อนี้เฮาก็ไปจำอยู่นั่นแหละ เป็นหยังเพิ่นอยากงมอยากสอนอยากบอกญาติโยมผู้เอามีอุปการะกับวัดกับวาเพิ่นอยากบอก เพิ่นอยากให้สติปัญญาของเฮามีสติปัญญา เฮาก็ต้องเชื่อมั่นในเพิ่น โอ้ เพิ่นบวชมามีครูมีอาจารย์ปานนี้ แนวไหนมันบ่ดีเพิ่นบ่พาเฮาเฮ็ดดอก แต่คำบอกคำสอนเพิ่นก็ยังโอ้ยเพิ่นเขี่ยวเข็นเฮาส่ำใดสิมีนิมนต์ไปการไปงานเพิ่นสอเพิ่นซักบ่ให้มีเหล้ามียาจะไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาเฮ็ดอาหารถวายพระเด้อมันเป็นบาปเป็นกรรมเพิ่นบอกเพิ่นสอนเฮาถ้ามั่นใจจังซั่นบ่ยากเด้อย่างเฮามั่นใจในพ่อแม่ครูอาจารย์เพิ่นบอกเพิ่นสอนเพิ่นชี้เพิ่นแนะเฮาบ่มีความสงสัยคิดบ่ได้ว่าคิดว่าเพิ่นสิสอนทางผิดให้เฮานั่นนะหลักในศีลในธรรมมันสอนเพิ่นบอกซี้กันมาทางนี้เพิ่นบ่อยากเอาหรอกแต่สิว่าจั่งใดติดอยู่นำหมู่นั้นล่ะสมัยนี้ก็ได้บ่มีแนวถิ่มแนวปะจังว่าวัดเฮานี่เฮ็ดวัดจังว่าหมู่เพิ่นถามทีแรกเฮ็ดวัดสิเฮ็ดแบบใดเฮ็ดวัดสิเฮ็ดแบบใดเฮ็ดให้มีธุดงควัตรเจ้าของก็รับดำรงไว้ซึ่งบ่ได้อยู่ง่ายปานใดเด้ผู้ลางคนก็ว่าโอ้ยบวชสบายบ้านไม่ได้เช่าบ้านไม่ได้เช่าข้าวไม่ได้ซื้อเพิ่นว่าไปจังซั่นเด้มาบวชลองนำกันเบิ่งเรื่องของพระธรรมวินัยนี่แม่นไปอ่านไปร่ำไปเรียนในตำรับตำรามันก็บ่ได้ถึงจิตถึงใจคือมาปฏิบัติเด้บ่ได้อยู่ง่ายปานใดเด้บ่มีอิหยังสมบัติเป็นของส่วนตัวอิหยังได้อยู่ภาวนาไปบ่ได้คิดว่าป่วยมาสิเอาเงินไสรักษาสิเอาหมอไสรักษาตายมาสิเอาเงินไสทำศพบ่ได้คิดได้อยู่คือหลวงพ่อคู่มื้อนี้อยู่ไปมีแต่หวังคืนทดแทนบุญคุณของแผ่นดินปฏิบัติสำรวมกายจิตระมัดระวังบ่อยากให้ญาติโยมผู้มีศรัทธาเขามีความเสียอกเสียใจในการกระทำของเฮาที่มันผิดพลาดนะตั้งจิตตั้งใจปานนั้นอยู่ไปภาวนาไปตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นบอกเพิ่นสอนเฮ็ดไปสิ่งที่มันพลาดมันเผลอไปก็พยายามปรับปรุงแก้ไขมาแก้ไขไปแก้ไขไปพัฒนาไปพัฒนาไปอยู่นี่เฮาอยู่จังซี่มาแต่ใดผู้ใดเข้ามาสัมผัสกับเฮาตั้งแต่เริ่มสร้างเฮาสิอยู่จังซี่มาแต่ใดคันถามมาหาพระก็มาพุ่นเด้อมาทันเช้าก็มาทันจังหันเฮาก็อยากให้เขามากับปิจังหันเพื่อจะได้ให้ทานในพระเจ้าพระสงฆ์ได้พูดได้คุยกันบ่แม่นมาหาพระสิมา5 โมงมาเที่ยงมายามใดก็สิพ้อแต่พระเบิ่งมันเฮาก็มีเวลาหลีกเล่นปฏิบัติภาวนาของเฮาอยู่ของเฮาไปจังซั่นถ้ามายามเช้าบ่ได้ก็พุ่นเด้อบ่าย 3บ่าย 4โมงพุ่นล่ะตั้งแต่บ่าย 3ไปพุ่นล่ะ ก็บ่เคยใส่กุฏิเจ้าของรับญาติรับโยมรับพี่รับน้องเด้ล่ะ บ่เคย มีแต่สถานที่บอกแต่ก่อนมีพระมีเณรอยู่นำก็บอก ถ้ามีญาติมีโยมมาล่ะ บ่ต้องให้บอกให้เอิ้นเด้อผู้ใดเห็นก็มานั่งเป็นหมู่มาอยู่นำ เป็นหยังฝึกเขาให้เขารู้จักญาติจักโยมมีความคุ้นเคยกัน เพื่อเฮาบ่อยู่จักเฮาสิตายมื้อใด สิประมาทได้บ่คนเฮา จักเฮาสิล้มหายตายจากมื้อใดก็บ่รู้จักถ้าเฮาบ่ฝึกบ่หัดเขาไว้เขามันสิรู้จัก ก็ฝึกหัดไว้กิริยามารยาทอยู่ต่อหน้าญาติโยมจั่งใด คำเว้าคำจาอยู่จั่งใดรู้จักผู้นั้นผู้นี้มาวัด มีอุปการะต่อตนฝึกหัดบอกกล่าวกันจั่งซั้นนะ กับญาติกับโยมก็แบบนั้น บ่ได้คุกคีกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นหมู่เป็นคณะอิหยังเด้เฮาอยู่มาจั่งใดสร้างมาจั่งซี้ สิ่งที่มันปรากฏขึ้นนี่หม้องอยู่หม้องเซา บริเวณที่วัดเฮานี่มันเกิดขึ้นญ้อนหยัง อาตมาบ่ได้ไปขาย เครื่องรางของขลังบ่ได้ไปเฮ็ดน้ำมนต์ขายขวดละ10บาท20บาทเด้ บ่แม่นว่าโยมไปวัดเฮ็ดน้ำมนต์ไว้เป็นอ่างไปขายขวดละเท่านั้นขวดละเท่านี้บูชาบ่ได้มีจั่งซั้นเด้ รถเรือก็บ่ได้เจิมมานี่โดนน่ะเซาเจิมว่ามันบ่แม่นทางก็บ่เฮ็ดบ่ทำ เรื่องรถม่วน เจิมรถเจิมเรือม่วนมื้อนี้ก็บ่เจิม เขานิมนต์ไปขึ้นเปิดร้านขายขนมนั่นขายขนมนี่เขาให้เจิมก็บ่เจิมเด้บ่เจิม ว่ามันบ่แม่นวิทางของพระ บ่แม่นวิทางของบ่แม่นวิชาของพระพุทธศาสนา วิชาของพุทธศาสนาคือเรื่องของศีลสมาธิปัญญาปฏิบัติภาวนาไปเรื่องของมวลนี้นะ สอนญาติสอนโยมเฮาก็ต้องตั้งใจสอนเต็มภูมิเต็มสติเต็มปัญญาของเฮาให้มันขึ้นไป ให้เขามีสติปัญญาให้เขารักษาภพการเกิดเป็นมนุษย์มันเป็นภพอันประเสริฐ ยิ่งเขาเกิดขึ้นมาพบพุทธศาสนามีครูมีอาจารย์คอยชี้แนะคอยบอกคอยกล่าว โอ้ยเพิ่นสิเอาหยังกับเฮา คันถ้าสิเอาตาสีตาสาขี้เหล้าเมายามาแนะนำเฮาแม่นบ่ แต่สมัยแต่ก่อน เป็นการเป็นงานมาไปปรึกษาผู้ลุงแม่ป้าก็ห่วย มึงสิเอาม่อนมึงสิอัน เชิญแขกแล้วบอกพี่น้องหลายอยู่บ่หลายอยู่ ผู้ว่าถ้าบอกพี่น้องหลายก็เอางัวเป็นโตพุ่นแล้ว <laughs> เราเลย เราเอาจักเทนึงติถ้าบอกพี่น้องหลาย หรือกระสั่นก็ไปเอาบัญจิกพุ่น <laughs> สั่งเขาเอาจักแกลลอนก็ว่าไปแกลลอนละ100กว่าบาทเท่านั้นล่ะ ว่าจังซั่นเด้ มันจิกนี่ก็ขึ้นชื่อเลือซ่าเรื่อง <laughs> เรื่องสุราเถื่อน <laughs> โอ้ยสั่งเหล้าโทษสั่งเหล้าเถื่อนสั่งเอาโลด ทิดแก้วนี่พาย กระติกข้ามทงส่งพี่น้องอยู่ว่าเซาเด้อ มันเป็นจังซั่นนะ บัดเฮามาบวชมาศึกษามาเรียนมาแล้วโอ้รู้จักว่ามันบ่แม่น รู้จักกันบ่แม่นแต่ก่อนเฮาก็เป็นแบบนั้นอยู่แบบนั้น เฮามาบวชมาเรียนเฮาก็โอ้มันบ่แม่นตัวมันผิดมันพลาดตัวการดำเนินชีวิตเฮ็ดจั่งใดน้อสิบอกสิสอนลูกศิษย์ลูกหาข้าวปั้นหนึ่งแกงถ้วยหนึ่งไข่หน่วยหนึ่งก็ต้มมาจังหันเลี้ยงธาตุเลี้ยงขันธ์เฮาให้อยู่เมื่อมีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติพรหมจรรย์เฮาสิคืนหยังให้เขาน้อบ่แม่นสิเอาแต่ยะถาวรีวหาให้หมู่เจ้านะ <laughs> คืนแนวนี้ก็ชี้แนะบอกกล่าวแนวที่มันถูกต้องแนวที่มันดีนั่นแหละให้เฮาประพฤติปฏิบัติเอาหม้องนี่แหละละออกแนวที่มันบ่เป็นประโยชน์ประโยชน์ต่อการดำรงอยู่ของเฮาบางสิ่งบางอย่างบ่เป็นประโยชน์แถมเป็นโทษพร้อมอย่างฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเล็กๆน้อยๆม่วนมื้อนี้แหละให้เฮาเซาคิดว่าสัตว์สาวาสิ่งมันเป็นเกิดมาเป็นอาหารเฮามันบ่มีผู้ใดเกิดมาเป็นอาหารกันดอกนะไผก็ฮักเขาก็มีครอบมีครัวคือกันมดตัวน้อยแมงตัวน้อยเขาก็มีครอบมีครัวมีบ้านอยู่ถึงไปฮอดวัวควายสุนัขแมวหมูหมามื้อนี้คือกันเขาก็มีครอบมีครัวมีสามีภรรยามีลูกมีเต้ามีบ้านมีเรือนอยู่เขาก็ฮักลูกฮักเต้าฮักชีวิตเขาคือกันนะบ่ต่างจากเฮาดอกนะอย่างนั้นเฮาคิดใหม่เฮาสละทรัพย์สินสละเวลามาเฮ็ดวัดเฮ็ดวาสร้างประโยชน์ให้กับพระพุทธศาสนาแล้วเฮาก็สร้างประโยชน์ให้กับตนเฮานำแนวใดคำสอนคำบอกคำกล่าวคำครูบาอาจารย์สอนเพิ่นชี้เพิ่นแนะต้องมั่นใจในคำสอนเพิ่นนำเฮาอยู่เห็นเพิ่นมาอยู่นี่ตั้งแต่ลูกเฮาอยู่ในท้องพุ่นเพิ่นสิเอาหยังกับเฮาครูบาอาจารย์มีแต่เพิ่นสิสร้างประโยชน์ชี้แนะประโยชน์เพิ่นให้เฮาก็คือเพิ่นชี้แนะทางดีชี้ขุมทรัพย์ให้ <laughs> คนมีศีลมีธรรมไปอยู่ไสมันก็บ่ตกต่ำเด้ชีวิตเกิดขึ้นมานี่ระวังดีๆเด้ออ้าวบอกสู่ฟังซื่อดอกว่าสิเอาให้เอาไม้เด้อมึงเด้อว่าน้องได้จะขอเด้อหายายมองมากอะส่วนกินเบียร์ข่อยบ่กินข่อยถือศีลห้าว่าซั่นเด้อ